สวัสดีครับ พวกเรามาจากโรงเรียนแม่หอพระวิทยาคม วันนี้จะมานำเสนอโครงงาน กระถางเพาะปลูกจากพืชสาเหตุไฟป่า คุณครูที่ปรึกษาและคณะผู้ศึกษา หัวข้อการนำเสนอมีดังนี้ ที่มาความสำคัญ วัตถุประสงค์และสมมติฐาน แผนการดำเนินงาน ที่มาและความสำคัญ ชุมชนตำบลแม่หอพระ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ประสบปัญหาไฟป่าและหมอกควัน จากฟางข้าวและหญ้าคาแห้งที่เหลือจากเกษตรกร ซึ่งกลายเป็นเชื้อเพลิงอย่างดี คณะผู้ศึกษาจึงมีแนวคิดนำวัตถุเหล่านี้มาแปรรูปเป็นกระถางเพาะปลูกโดยไม่ใช้สารเคมี แต่ใช้ขี้เถ้า ซึ่งมีสมบัติเป็นด่างแทน เพื่อผลิตเยื่อกระดาษอย่างเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ลดปัญหาไฟป่า และเพิ่มการใช้ประโยชน์จากวัสดุเหลือใช้ในชุมชน วัตถุประสงค์ เพื่อเปรียบเทียบลักษณะของเยื่อกระดาษจากฟางข้าวและหญ้าคาที่ใช้ขี้เถ้าในการสกัดเยื่อ 2. เพื่อศึกษาระยะเวลาที่เหมาะสมต่อลักษณะของกระถางปลูกพืชจากหญ้าคาและฟางข้าว สมมติฐาน ถ้าหญ้าคาเป็นพืชตระกูลหญ้า และมีลักษณะคล้ายกันกับฟางข้าว ซึ่งสามารถนำมาผลิตเป็นเยื่อกระดาษและขึ้นรูปเป็นกระถางเพาะปลูกได้ ดังนั้นขี้เถ้าซึ่งมีสมบัติเป็นด่างเดียวกัน จึงสามารถนำมาใช้สกัดเป็นเยื่อกระดาษได้ ขั้นตอนในการทำงาน วัสดุอุปกรณ์ 1 หม้อ 2 บีกเกอร์ 3 กะละมัง 4 ตะกร้า 5. เครื่องชั่ง 6 ตะแกรงยกเยื่อ ขั้นตอนในการจัดเตรียมเยื่อ 1. แช่หญ้าคาและฟางข้าวไว้ 24 ชั่วโมง ปริมาณ 1 กิโลกรัม 2. เมื่อครบ 24 ชั่วโมง ให้นำฟางข้าวกับหญ้าคามาตัดในขนาด 15 เซน 3. จัดเตรียมน้ำขี้เถ้าในการต้ม 4. นำฟางข้าวกับหญ้าคามาต้มในน้ำขี้เถ้าเวลา 4 ชั่วโมง 5. พักให้ฟางข้าวกับหญ้าคาเย็นตัว ขั้นตอนในการทำเยื่อ 1. นำฟางข้าวและหญ้าคาที่ต้มไว้ มาปั่นในเวลา 1 นาที 3 นาที 5 นาที และ 7 นาที ในปริมาณ 250 กรัมเท่ากัน 2. นำเยื่อที่ปั่นเรียบร้อยแล้วมาลงน้ำ แล้วนำตะแกรงยกเยื่อมายกเยื่อที่กระจายตัวในน้ำและทำการแตะให้สวยงาม 3. เป่าเยื่อให้แห้งและให้จับตัวกัน 5. นำเยื่อที่แห้งมาขึ้นรูปเป็นกระถาง สรุป ฟางข้าวสามารถนำมาทำเป็นกระถางเพาะปลูกได้ แต่หญ้าคาไม่สามารถนำมาขึ้นรูปเป็นกระดาษหรือทำเป็นกระถางเพาะปลูกได้ หญ้าคาจึงไม่เหมาะสมแก่การทำเป็นกระถางเพาะปลูก ประโยชน์ที่ได้ลดปัญหาไฟป่าโดยนำวัสดุแห้งที่ติดไฟง่ายอย่างฟางข้าวและหญ้าคามาใช้ประโยชน์ 2. ลดการเผาเศษวัสดุทางการเกษตร ซึ่งเป็นต้นเหตุของหมอกควัน และฝุ่น PM 2.5 3. ส่งเสริมการผลิตผลิตภัณฑ์ที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติแทนการใช้พลาสติก 4. เป็นการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่าและหมุนเวียนวัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่น สำหรับการนำเสนอก็จบแต่เพียงเท่านี้ ทางโรงเรียนแม่หอพระวิทยาคม ขอขอบคุณครับ